แม่บางคน
ครับ
ในกลุ่มเอามันคือว่าเขาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวว่าซั่นโอ้ยเขาว่าซั่นให้เพิ่นว่าเพิ่นลงส่วน
ครับ <laughs> มันเข้าอยู่บ่ครับ
สวยเข้าแล้วครับ ตัวจอกระจายแน่นๆเลยนะครับผมบางคนเพิ่นก็ส่วนตัวพอเน้นแน่แม่งอมหน่อยว่าฟันลงคือตัวเจ็ดสามนะครับ
ครับ เขาเต็มเต็ม
เต็มเต็มนะครับพวกลาวกับเข้าเด้มาเลกับเข้าโอ้หุ้นทุกหุ้นครับไหลดีแต่ว่ารูดนะครับ
ครับ ครับ
รูดเจ็ดกับแปดนี่โอ้ยยิงยาวบนล่างเด้งๆเนาะบางคนเพิ่นก็แตกสาม
โอ้เรียกพระอาจารย์มันก็แน่นอนเนาะครับเนาะ
ครับมันแบบมี
มันก็น่าติดตามอยู่
แม่นครับมีที่มาที่ไปได้ครับผมเพราะว่ากลุ่มเพิ่นกับกลุ่มใหญ่ได้
ครับ ครับ
ที่ผมลงที่สร้างในกลุ่มมันเป็นเพิ่นให้แยกออกไปมันว่ามันหลายนะมันแบบนี้
เพิ่นให้แยกกลุ่มจังซี่บ่ครับ
ครับผมตะกี้ผมก็ลงในกลุ่มของ หวยไทยลาวฮานอยเฮาได้
ครับ
ผมพักนะโทรศัพท์ผมผมบ่อยากลงมัน <laughs> พูดไว้ผมให้ในกลุ่มนั่นค่ะเออชลบุรีนะครับพวกพ่อค้าแม่ค้าพวกนั้นเนี่ยเข้ากันเรื่อยเลยครับทั้งไทยทั้ง หวยลาวน้อยนะครับผมที่ผมบอก
ตอนว่านก็แตกกระจายอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้เมื่อวานกระจายครับผม
เจ็ดกับแปดมาเลยแม่นบ่
ครับ ครับเจ็ดกับแปดมาอย่างแรงเลย เพิ่นก็ได้กันก็ถือว่าได้ค่ากับข้าวกับน้ำกันนะครับบ่ผิดหวังนะครับบางเพิ่น
ครับ
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่า ไอ้ค่ากาแฟค่าขนมละล้านว่าซั่นก็มีมาอยู่เลยครับ
ครับ โอ้ร้านมันก็เก่งเก่งแหม่มาเลี้ยงงัวซอย
แบ่งปันให้ ครับผมเบิ่งบรรยากาศก่อนครับมื้อนี้ก็
พุ่นน่ะ
อยากให้อะไร
พุ่นน่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวงาม
ปังๆกันคือเก่า งัวงาม
เลี้ยงงัวซอยลุงบ่
เออเมื่อวานนี่เป็นสร้าง
ครับเพราะว่าเป็นสร้างก่อสร้างวันนี้มาเลี้ยงงัวแล้ว
มื้อนี้มา เลี้ยงงัวถ้าเกี่ยวข้าวครับผมรอเกี่ยวข้าวหน้าปังนะ
ครับ เกี่ยวมือได้ครับหน้าปังเนี่ย
มื้อนี้ครับผม
ครับ
ถ้ารถเพิ่นลงมาครับ อืมว่า
เกี่ยวมือนี้จัดเลยตัวเนี้ย
ครับผม
ฝนก็ตกเมื่อคืนเนี่ย
แม่นครับสวัสดีครับผมนางเอฟซีด้วยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่างโย
อืม
ครับมื้อนี้ก็มาตามแนวทางต่อนะครับเนาะคือเก่าเนาะครับเนาะ
มื้อนี้ แม่นครับ คือเก่าครับ
ฮานอยลาวและหุ้น
ฮานอยลาวหุ้น
ครับ
ถึงดาวนะครับผม
ดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ
ครับผม ก็เป็นชุดหางเดียวนะครับเล่นได้ตลอดสายตีตัวเท่าแม่นว่าเฮาเบิ่งหนังก็คือ
ครับ
ตัวเดียวคุ้มนะครับได้เบิ่งเบิดเลยสู่เรื่อง
ครับ
<laughs> ในประเภทสายหุ้นนะครับ
ครับ
หวยมันก็มีเข้ามีออกมีลดนะครับ บางคนก็ดวงบ่มีก็ไปเน้นพิษโตพิษทางนะครับบาดโตใส่โตเบาพอได้นี่นะ
ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับ <laughs> เป็นจังไหนเพิ่น
<laughs> เอ อ
เอฟ ซี เพิ่นมีกำไรอยู่บ่ครับเมื่อวานเนี่ย
โอ้เมื่อวานนี่ได้กันเลยครับพอได้กัน
แต่ค่าขนมให้ร้านพร้อมบ่ครับเมื่อวานเนี่ย
แม่นครับมีมีมีเพิ่นก็โอนมาน้ำใจนะครับผมเลยผมก็ลงไว้อยู่น้ำใจแล้วแต่เพิ่นนะครับ
ครับครับ ก็ขอขอบคุณเนาะครับเนาะ ผู้มีน้ำใจเพิ่นส่งมาแบ่งปันเนาะ
แม่นครับผม
มาเสริมบุญเสริมบารมีนะครับ
แม่นครับ ก็คือเอาเข้าไปแล้วเนาะแนวทางมื้อนี้เนาะครับผมในชุดบางที่มันพวกหวยลาวต่างๆเขาจะซื้อมันมีหวยชุดสี่โตนะครับผม
ครับ ครับ
ลาวรวมทุกอย่างเลยครับทุกเวลาที่เราเล่นก็คือจะเป็น ไอ้สามสี่ห้าแปดนะครับผม
สามสี่ห้าแปด
ครับผม ถ้า
เดี๋ยวจะช่างผมจดข่าวเดียว
ครับผมเอาลงไว้ให้เพื่อนเพื่อนบางบาง ท่านเพิ่นก็เห็นอยู่ในทางไอ้อยู่นะครับเพิ่นติดตามได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นแม่บางคนเพิ่นก็ไปอาศัยเบิ่งนำหมู่แม่นมันเข้ายากอยู่ครับบางทีเพิ่นก็แอดเข้ามาผมมันก็ยากนะครับเพื่อสิดึงเข้าแต่ละเพิ่นเชิญเข้ามา
ครับ เพิ่นเข้ากลุ่มมาได้เนาะครับเนาะ ครับ
แล้วก็
แต่ก็รับทุกคนอยู่เนาะครับเนาะถ้าเจอ
ครับผมรับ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 เดี๋ยวผมไล่ไล่ไล่รับให้เบิดเลยครับผม
ผู้ใดทักมาก็รับคือเก่า ครับ
เพราะว่าก็ให้โอกาสและเวลาผมเนี่ยถ้ามันอันละคักหลายก็เดี๋ยวมันสิแห้งอีกเครื่องนึงก็เบิดได้บาทนี้
ครับ ครับ สามสี่ห้าแปดป่ะครับ
ครับ ครับผมสามสี่ห้าแปดนะครับบางเทื่อเพิ่นจะไปจับวิน
สามสี่ห้าแปดครับ
วินเอาหมายถึงหยังกับภายใน สี่ตัวนี่แหละ นะครับ เพราะว่าแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ
ครับ
อ่า สามสี่ห้าแปด แล้วก็ส่วนสองตัวจะเป็นสามสี่ ครับผม
สองตัวสามสี่นะครับเนาะสำหรับแนวทางสามตัว
ครับผมตัวเจาะนะครับ
จะเป็นสี่ห้าแปดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นสี่ห้าแปดนะครับเนาะ
ผม ครับสี่ห้าแปดสำหรับสามตัวจับวินกันเอานะครับผม
ครับ
เพื่อบ่มาตัวเจาะ
ให้หมุนเอาเด้อครับเด้อเนาะครับ
แม่นครับ เพื่อมันบ่มาเฮาก็ บ่รู้นะครับผมว่าเพิ่นสิ
สองตัวช่าง
สองตัวก็คือสามสี่นะครับ
สามสี่เน้นๆสองตัวเด้อครับเด้อสามสี่
ครับผม อันนี้ก็คือเมื่อนี้สลับมือนี้นะครับผม
ครับ
จะเป็น ชัดชุดเดียวเลยครับผมทั้งทุกอย่างเลยครับลาวหุ้นน้อยแล้วก็ สามรัฐถึงดาวนะครับผมส่วนสายรูทก็
ครับ
จะเป็น รูทสามกับรูทห้านะครับผมรูทวิ่งก็ได้นะครับผมถ้าขึ้นน้ำเฮานะครับถ้าประหยัดงบ
ครับ ครับ
แล้วแต่ดวงก็ คือว่าเล่นตัวเจาะนะครับผม ตัวที่ให้ฟันธงนะครับ
แนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
แม่นครับผม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะ
ครับ แต่ว่าอาจารย์พูดว่าระวังสองเก้าไว้แน่เลยครับสองสองเก้านะครับ
ครับ โอ้เพิ่นบอกแบบแบบนี้บอกครับ
เออสองสองเก้าครับในกลุ่มใหญ่เพิ่นบอก
ระวัง ครับ ระวังสองเก้า
สองสอง สองสองเก้านะครับ
ครับ ระวังสองสองเก้านะครับเนาะ
แม่นบ่รู้ว่าจะมาในหุ้นใดนะครับหรือจะมาหวย
ครับ
ไอ้น้อยก็บ่รู้นะครับผมเพิ่นว่าสั้นในตัวในส่วนของกลุ่มแต่ใน
ครับ ที่เพิ่นบอกมากเสร็จเนาะครับเนาะ
ครับในกลุ่มผมก็บ่บ่อยากลง หลายนะครับเพราะว่า มันสิ คนที่เพิ่นประหยัดงบเพิ่นก็สิไขว้เขว
ครับ
นะครับแต่ให้มาฟังในทางอยู่ก็เฮาก็แค่เป็นแบ่งปันเนาะครับ
ครับ
อ่าเฮาแบ่งปันให้เพิ่นถ้าเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อนะครับผม ในทางกลุ่มผมผมก็ลงไปแล้วนะครับ เมื่อนี้สำหรับมื้อนี้ผมก็ลงให้เพิ่นแล้วแต่เทื่อเช้านะครับ ลงในกลุ่มในอันนั้น นะครับ
แสดงว่าตอนเช้าก็ได้เฮกันนะบ่ครับเมื่อเช้านี้
ครับผมได้เฮียในสายรูดนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะช่างโยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าช่างโยเมื่อคืนพี่เข้าไลน์ไปแต่พี่ทำไม่เป็นนะพี่อยากเข้ากลุ่มหวยอ่ะ
กลุ่มหวยได้ได้ครับผมเดี๋ยวผมแอดแล้วเดี๋ยวเชิญเข้าในกลุ่มนะครับผมกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์หวยใช่ไหมเป็นหรือไทยนะครับบางคนจะสับสนนะครับฝากทาง
พี่ชื่อชื่อสีอะไรอ่ะ
เอฟ ซี นะด้วยครับ
ครับ
ของผมเล่นบ่ได้ จะเป็นของหรือไทยนะครับในการดึงการวางหวยแล้วก็การเชิญนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับให้กดเข้าไปในลิงก์เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
พี่พี่พี่ไม่มีเฟซอ่ะพี่จะเข้าไลน์อ่ะ
เฟซ ครับไม่มีเฟซเข้าไลน์เลยครับผม add ไลน์มาเบอร์นี้แหละครับผมเดี๋ยวผมรับเป็นเพื่อน
เอาพี่ add ไลน์ไปแล้วอ่ะให้ดึงพี่เข้าหน่อยเมื่อคืนอ่ะที่พี่เข้าไปอ่ะ
ครับได้ได้ได้มันมันเยอะมากจริงๆครับไม่รู้ใครเป็นใครผมกำลังไล่เก็บ
คุณ
อ่านพี่แล้วแต่ว่าไม่เห็นดึงพี่ก็เลยเอ๊ะทำไงเนาะพี่อยากเข้ากลุ่ม
อ่า โทษ โทษทีด้วยครับผม
เมื่อวาน
ชื่ออะไรครับ
สีไลค่ะ
สีไล
ครับเดี๋ยวค่อยให้ช่างโยทักให้นะครับ
ครับผมได้ได้ได้แล้วก็ติดตามทางช่องยูนะครับผมพอดีผมกำลังลงกับพี่บุญธรรมอยู่นะครับผม
อ๋อ
ถ้าเข้ากลุ่มไม่ได้คุณแม่ก็มาดูที่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ทุกวันนะครับ
ครับผมกับ อืมพี่เพิ่นจะมาเศร้าๆอัปเดตกว่านะครับถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมก็จะฝากให้ดูในทางช่องยูเพราะว่าผมจะอธิบายแล้วก็ มีตัวที่อาจจะวินวินสามตัวนะครับเมื่อวานนี่ปังมากเลย ไหลลูดเข่าเจาะอู้เด้งกระจายครับผม
เมื่อพี่ไม่เคยเล่นหวยละเอาหวยหวยน้อยเมื่อวานพี่เล่นไปห้าบาท
เออ
โอ้โชคดีจังเลยครับ
<laughs> อย่าเล่นเยอะครับผมก็เล่นห้าบาทสิบบาทเหมือนกันแหละครับผม
อ่าพี่พี่พี่เล่นแค่นี้แหละพี่ไม่เคยเล่นพี่ก็จะเล่นห้าบาท
ครับ เนี่ย ครับ
สามบาทแต่มันไม่เข้าพี่ก็เลยอยากเข้ากลุ่ม
ครับ ใช่ใช่ใช่ เออ
พี่ไม่กล้าเลยพี่มีมีเล่นเยอะเองอะแล้วพี่ก็เอาเฟซพี่ก็ไม่
ครับในกลุ่มผมก็คือเล่นเพื่อหนึ่งกับค่ากับข้าวเนาะเล่นกันนะครับแต่ไม
เออพี่บอกอุ้ยดี่ใจได้ค่ากับข้าวพี่บอกโอ้
ครับได้ค่ากับข้าวกันทุกวันทุกคนนะครับผม
ไม่ปกติพี่จะเล่นสามบาทแต่เห็นเมื่อวานเจ้านี้เขาให้หางเดียว
เหรอ เออ
เขาเล่นห้าบาท
โชคดีเลยเหรอครับ
ครับ โชคดีมันจะเป็นหวยหางเดียวทั้งหมดครับทั้งหวยไทยเดี๋ยวรอน่าจะมีเฮนะครับเพราะว่าหวยไทยเพิ่นฟันมาก็คือจะเป็นแปดสองห้ากับ หกแปดแต่ผมว่ามันจะซื้อกันได้บ่ล่ะอาจารย์เพิ่นก็วันอยู่ว่า
อ๋องวดนี้หกแปดใช่ไหมคะ
ครับผมหกแปดกับแปดสองห้า ค
โอ้โหงวดที่แล้วพี่อะซื้อ
รัฐบาลไทยนะพี่
ครับรัฐบาลไทยเหรอ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ผมได้บอกกี่ใบครับเขาหาซื้อกันเพราะว่าผมว่างตั้งแต่มือแรกเลยนะครับหวยหลังหวยออกผมว่างเลย
อ๋อหกแปด
ครับผมคนซื้อกันหลาย
กับ กับอะไรนะ
กับแปดสองห้า ตัวฟันธงเลยนะครับเนี่ย
แปดสองห้า
ครับผม
อ๋ออุ้ยขอบมากขอบคุณมากช่างโย
ครับผม
อย่า
ช่างโยวันนี้วิ่งรูดตัวไหนครับ
อย่าลืมดึงพี่เข้ากลุ่มด้วยนะคะแต่พี่ก็ชอบดู
ครับผม
YouTube
ครับผม YouTube เข้าดูเลยของเจ๊ตังกับพี่บุญธรรมนะครับผมลงสองช่องนะไม่ลงทางอื่น ถ้าจะเป็นไลฟ์สดก็เป็นวันที่หนึ่ง นะครับผมน่าจะประมาณสามทุ่มมั้ง ผมว่าจะลงเพราะว่าบาง เอฟ ซี บางท่านอยู่ทาง อะไรนะไอ้ต่างประเทศเนาะเพื่อนก็ติดตามนะครับผมจะไลฟ์ทาง ไอ้ TikTok แน่นะครับทาง
เออพี่ดูเออก็เออ
Facebook นะครับผม
ดูแล้วเออเขาเออเหมือนเราซื่อๆมาแล้วบ้านนอกเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ต่างจังหวัด
ครับเนี่ยบรรยากาศงามครับผมอยู่นี่พี่เพิ่นมากะ
ต่าง
ไปดูในช่อง YouTube นะพี่สวยๆ
ครับผมครับผมเอาแค่นี้ก่อนเด้อครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศบ้านนาเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเข่านะครับเดี๋ยวจะผมมีเวลานะครับเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมขอโทษด้วยจริงๆบอกทาง
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นหลายคนแล้วนะครับผมว่าผมยากบางท่านเพิ่นมีแต่ปุ่มกด กดมาครับผมถ้าผมว่างผมรับได้ผมรับนะครับขอโทษด้วยบ่แม่นว่า
แต่ไม่ได้
ผมบ่อยากรับนะครับมันยุ่งหลาย
อ๋อ
อย่างนะครับผม
แต่ไม่ได้มีเฟซพี่ไม่มีพี่ไม่เล่นเฟซพี่เคยให้ลูกทำแล้วทีนี้มันโดนแฮ็กข้อมูล
ครับผม ครับ อ่าอ่าอ่าของผมใช่ใช่วันก่อนของผมแฮงโดนแฮกไปผมโดนปิดไปผมพักไปปีกว่านั่นน่ะผมเพิ่ง
เลยไม่กล้าเล่น อ่า อ่าโดนแฮ็ก กลัว
มาทำใหม่
เออ
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็ใช้ตั้งระบบใหม่
มิจฉาชีพมันเยอะเนาะเลยดู YouTube อะดู YouTube ดีกว่า
ครับผม ครับผม YouTube ดีกว่า
ฝากช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ
ตามได้ด้วยครับผมแชร์ให้แน่เข้าไปดูให้แน่
จ้าจะกดดูอยู่ค่ะกดไลค์ด้วยค่ะ
ครับผมเม่นให้แน่ครับผมทางพี่บุญธรรมสองช่องนะครับแต่ช่องอื่นเขาของผมไปหลายอยู่ได้ครับประมาณสามสี่ช่อง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมทางยูเพิ่นแชร์ไปกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ช่างโยเหลือไอ้วิ่งรูดครับวิ่งรูด
เรื่องอะไร วิ่งรูดนะครับ ก็คือไอ้สี่กับ ไอ้สามเนี่ยสามกับห้าครับผม
สามกับห้านะครับเนาะ
ครับผม สามกับห้า รถ
วิ่งรูดสาม
เพิ่นว่าซื้อ
และห้านะครับ
แม่นครับ เจ้าไหนกับลาวทีวีไหลใส่ลาวทีวีเนี่ยแม่เนาะ จีนเช้าเปิดโอ้จีนเช้ามันเปิดไอ้เก้าสี่ห้ากับห้าสาม แน่มันสิบ่มาซะบ่ละจีนเช้าเจ้าฮะ ใกล้เลยได้เนี่ยตัวเปิดเขา
ดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม ดึงให้ถึงดาว ดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิมนะครับผม
ครับครับขอบคุณช่างโยสำหรับแนวทางมือนี้ครับเด้อครับเด้อ
ครับ สวัสดีครับผมนายซีขอปังๆครับผม
ครับครับ
พอได้ค่ากับข้าวกับหวยไทยเฮา
ครับ
เห็นอยู่วังน้อยบ้านน้อยเมื่อผมมาพาไม้กลับไปโอ้ได้บกหนึ่งมีแหงจวดเลย
<laughs> ของฝากเหรอครับ
ครับผมของฝากขอบคุณหลายๆครับทางอันนั้นก็เพิ่นก็ติดตามหา
ครับผมครับผม ถ้าโชคดีแล้วจะไปฝากซังโยเรื่อยๆนะ
ครับฝากให้นะครับเมื่อนั้นก็ผมบอกเพิ่นอยู่ให้เพิ่นทางติดตามในทางพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ใน open chat เขาบอกผมอีกแล้ว เพราะว่าเนื้อหาผมผิดกันอันนั้น
ครับท่านผู้ชม
เฮ็ดผิดกฎเขา
นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของช่างโยเนาะครับเนาะซึ่งเพิ่นได้มาจากพระอาจารย์ ภูเขาควายนะครับ เพิ่นก็ส่งมาให้ช่างโยนะครับ แนวทางสี่ตัวนะครับเพิ่นให้มานะครับ สามสี่ห้าแปด แนวทางสามตัวสี่ห้าแปดสองตัวสามสี่นะครับ นี่เป็นประจำงวดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเด้อครับ เด้อ
บอกตัวระวังให้เพิ่นนะแม่ไอ้ตัวที่เพิ่นฝากบอกนะครับ
เน้นๆ อ๋อจะมีตัว
สองสองเก้านะแม่ครับ
สองสองเก้านะครับ ตัวระวังนะครับสำหรับวิ่งรูด
ผมก็บ่รู้นะเพิ่น
สามและห้านะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับเด้อ
เป็นในๆผมก็บ่รู้ เนี่ยบางคนบ่มีดวง
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
เมื่อวานบางคนเพิ่นทาง เอฟ ซี บ่มีดวงซื้อตัวแรกบ่เข้าเพราะมันไปสายรถบ่มามันมาเข้าปกตินั่นล่ะก็คือเพิ่นบ่ตามหั้นนะ ก็พลาดก็คือบอกอย่าตามหลายมันสิบ่มีไว้ตามตัวใหม่
ครับ
<laughs> เรียนเฮาแค่ยังอย่าโลภนะครับผมบอกเลยครับ
ครับ
ให้ใส่สติ
มีเขามีรุดเนาะครับเนาะ
มีเข้ามีหลุดแต่เฮาซื้อก็คือพอ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ
แม่นพอประมาณนะครับผมบ่แม่นว่าเฮาจะทุ่มเอาตัวเดียวโป้ง
ครับ แต่ส่วนมากเพิ่นก็ได้ค่ากับเขาวกันอยู่เนาะครับเนาะ
ได้เลยครับผมก็ขึ้นว่าดวงหนึ่งกับการวิธีการเล่นของแต่ละบุคคล
ครับ ครับ
นะครับผมบ่ได้ส่งเสริมนะครับผมก็แค่แนวทางแบ่งปันเผื่อคนชอบนะครับผม
ครับ
บ่ว่าให้เฮา
ครับ
ไปมัวเมาลุ่มหลงนะครับผม เพิ่นให้กินน้อยๆแต่ให้นานๆนะนะไปวัดไปลูกไป
ครับ ครับท่านผู้ชม
ให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศนะครับงามว่า
นี่ก็เป็นตัวเลขของช่างโยนะครับ เพิ่นให้แนวทางมาในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเด้อครับ เด้อ
แม่นเดี๋ยวถ้า
แนวทางสาสี่ตัวนะครับ สามสี่ห้าแปด สามตัวสี่ห้าแปด สองตัวเน้นๆนะครับ สามสี่นะครับ วิ่งรูดสามและห้านะครับ วิ่งรูดสามและห้านะครับ อันนี้ประจำงวดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับ เด้อ ฮานอยลาวและหุ้นนะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบตัวเลขของช่างโยก็เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ยี่สิบเก้าเด้อครับ เด้อเน้นต่างชาตินะครับ ฮานอยลาวและหุ้นนะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ เด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับ เด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เขามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ